Hi สบ,บายดีทุกคนสบ,บายดีจ้าสวัสบบดีครับโอเคทุกคนเมือ่อในวันสัตยีจะพาทุกคนมาอัปเดตสถานที่ที่คุณเคยกันนะทุกคนนั่นก็คือสกายวอล์กเสื่อมห่างเอ็มสัพเพนั่นเองนะทุกคนซึ่งก้อน,นนันนี้ที่มาถ่ายหลายๆคลิปเนะาะกับต้นใหม่ก็ยังก่ท่านใหญ่เพิ่นเพิ่งปลูกน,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 นะและก็บบ,บิเวณบริเวณด้านหลังของสกายวอล์ก hmm. เอง นาะหรือว่าเกาะกลางของถนนนั่นเกา่ายังพรทันได้มีต้นใหม่เนาะแต่ปัจจุบันนี้มาเบ่งนํำกันทุกคนเขียวมุดละจ้านี่ทุกกนสังเกตเบ่งบริเวณด้านล่างคือก้อนนั้นนี่บบได้มีต้นใหม่เด้นี่เพิ่นพึ่งมาปลูกพึ่งมาลงทุกคนเห็นวะเนี่ยปลูกสอดยาวไปคุณเลยเนี่ยยาวคุณเลยทุกคนเลยเอ็มสเปียไปอีกนะเดี๋ยวมุนี่อ่ะปรสตีจะย่างตามสกายบอกนี่ ไทยทุกคนได้เบิ่งว่าบรรยากาศปัจจุบันเมื่อนี้เป็นเมือวันที่เทไรวะแต่เป็นเมือวันวันทิตยนี่ะล่ะ๋ยวเบิ่งวันที่ก่อนเมื่อนี้เป็นเมือวันที่28เมษายนอาทิต e ย์ที่28เมษายนนะทุกคนนะทุกคนสังเกตเบิ่งตตนใหม่ตามสกายวอล์กนะลาสุดเนี่ยกขึ้นถึงล่างรถไฟเลยนะทุกคนนะ ถือว่าเติบโตขึ้นพอสมควรนะบนพ่พอสมควรเละเติบโตเลยแหละเพราะเครือน,น้อยๆเครือเท่าวันน้อยๆนี่ก็มันเริ่มแบบว่าใหญ่แล้วน,นะเริ่มบดบัง <c oughs> <c oughs> นะมันเริ่มเพิ่อะได้ว่าเริ่มบดบังเป็นกำแพงเคยไอมกำแพงธรรมศาสตร์กำแพงเคียวเนาะทุกคนสังเกตบริเวณด้านล่างเองกับต้นใหม่นี่เพิ่นกำลังลงใหม่เนาะ บางต้นก็นยั่งแบบว่าอาจจะทำโตหรือว่าทำใจน้ำพุทธันอาจจะนอกตายก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวแต่ทีน่นอนเนี่ยมันเติบโตในนอนเนาะไปเดี๋ยวพสทีจะพาทุกคนย่างไปพูหละ่ะนะกับเบิง้งบรรยากาศแล้วก็ชมความเขียวกองกรุงเทพมานครไปนํากันเนาะจริงๆพศทียอมรับเลยว่าการที่เพ่อนปลูกต้นไม้นี่แหละคือผลลัพธ์ทุกคนนี่แหละคือ,อสิ่งที่มันออกดอกออกผลเนาะสำหรับที่เพื่อนวางแผนไว้ จริง,งนี้ก็เป็นการที่แปลว่าเ็ให้พื้นทีบ่บริเวณแถวๆนี่อะโบห่อนนะทุกคนเพราะว่ามีต้นใหม่ซอยฝอกอากาศนั่นเองเนาะนี่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสําหรับกรุงเทพมหานครเนาะซึ่งควนจะมีการต้องใส่คาว่าปลูกต้นใหม่หรือว่ารดน้ำรุ่งเลยกับว่าไรเนาะสำหรับโครงการนู่นน,นี่นั้นเป็นปล่อยให้พื้นที่ว่างจะเป็นว่าเป็นที่ว่างเปล่าเนาะ เพป็นพยายามปลูกต้นใหม่ล้วก็เห็นนะมันเกิดประโยชน์มากที่สุดตอกข้อสื่นสมมาเลยครทุกคนแลนะเบิง่งไปนกันล่าสุดเขียวไปแล้วฟังด้านนี้่ะต้นใหม่นี่ก็สูงไปแล้วเนาะบันวาสติเอินต้นสมเสียวฟังนี่ก็เป็นเครื่อเออช่อยกันเลย เป็นเครือใหม่เต็มเลยทุกคนเห็นปะปอสะติมาไทายก่อนอันนี้ยังวทันได้มีแล้วนี่โอ้ซื้อวานยางเข้ามาเนี่ก็เย็นขนาดเลยบิ้งีนน่เครือเนี่เต็มเลยเครือเนี่กะเต็มเลยโอ้ซื้อว่ามันเย็นมากๆเลยทุกคนแล้วก็ต้นใหม่ก็โอ้ซื้อว่เอาเริ่มขึ้นไปสูงเหระเริ่มขึ้นไปสูงแล้ะสุดยอด บริเวณด้านล่างแดดตอนนี้37-38องศานะทุกคนสุดยอดสุดยอดนี่แหละประเทศที่เิ่อนอนุรักษ์ตนใหม่มันต่องจังสี่นะทุกคนประเทศที่เล่งเห็นความสำคัญของเอ่อชื่องอะไรละ่ะการเป็นอยู่ของประชาชนเป็นหลักประเทศที่ออมองเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเนาะมันต้องจังสี่ ทุกคนเห็นบอกสร้งนันนี่ก็เป็นเครื่อใหม่ไปแล้วเนาะเป็นเครื่อใหม่ไปแล้วแบบเครื่อใหม่ขึ้นไปแล้วบริเวณดันล่างสองทางทางรั่วสองขุตสองทางทางของฟุดบาทเนี่ยก็จะเต็มไปด้ยวยต้นใหม่เลยเนาะหลายๆคนก็อาจจะเห็นนี่แล้วแต่ทุกคนรู้สึกว่าอา่อยางดันในน,นี่รู้สึกคือบ่าสติบอกบ่สติรู้สึกว่ามันเริ่มทึบแล้วนะทุกคนมันเริ่มเป็นปลาสีเขียวแบบเต็มโตแล้วเนาะ ก็เป็นสิ่งที่แบบเป็นสิ่งที่สวยงามเนาะที่ที่อยู่ในเมืองใหญ่นะผูกบริเวณด้านบนทุกคนกบเป็นต้นใหม่ที่เพิ่นปลูกแปะไว้ mm hmm. แล้วก็อู้มีซึ่งหางก็กเป็นต้นใหม่จุด mm hmm. จอดดี mm hmm. ขนาดในเมืองยังเบิ่งบร้แรงแหลงนะ เป็นเครือเป็นเทาวันไปนแล้วนะกับเพิ้นเฮ็ดขึ้นมากเพื่อจะให้มันมีเทาวันเกิดขึ้นมากแบบนี้อยู่แล้วเนาะเพื่อเป็นการที่แบบอให้มันมีความลมเย็นนะ โดยเฉพาะหางเอ็มสเปียร์นะทุกคนพว<ม>เ,เป็นหางเนี่ยถ้าเป็นหางเปิดใหม่ที่แปลว่าตงใ่เข้ามามีแต่ปลาใหม่เลยมีแต่ต้นใหม่นะแล้วก็รู้สึกว่ามีลมผัดแบบเย็นนะทุกคนนะทุกคนสังเกตบงต้นใหม่ดนะ้อลมจะผัดเลยเนาะนะนี่แหละการที่มีต้นใหม่เป็นมีข้อดีแบบนี้แหละทุกคน เดี๋ยวป่ะสติะา่ายมุมหน่อยทุกคนในเบิ้งนี่อันนี้คือเพิ่นปลูกใหม่เพิ่นได้นี่ทุกคนคือดอกเพิ่นปลูกใหม่บ่ดดบต้นใหม่จะเต็มเลยตามเกาะกลางของถนนจะมีต้นใหม่เต็มไปหมดเลยทุกคนแต่ว่าที่ต้นที่ติดกับเสาแบบนี้ยครับอันเก่า อันเก่าที่เิ่นปลูกไว้แล้วนะมันบอกการที่มันมีต้นหม่มันจอสร้างความรมรื่นให้กับถนนแล้วก็ู้มีถัดมากๆเลยดีเยี่ยมเลยทุกคนแต่ยางกลับมาหลอดมนแห้งเป็นแบบ่พื้นที่แบบว่าต้นใหม่ซีเคียวคนแล้วเนาะสังเกตเพิ่มต้นหม่ต้นนั้นตอนมาตอนนั้นบอได้มีใบมียังออกเลย ไปเดินยังเขานั่นเองกันมีว้าปฝนตกแดงบ่ธรรมดาเดี๋ยวพระธิจะลงไปด้านล่างเนาะ หางเอ็นสเปียร์เนี่ยก็เป็นหางยิงหางหนึ่งที่อา่าเป็นหางนองใหม่เลยทุกคนเป็นหางนองใหม่ที่มีครบขั้นะศูนยะ์อาหารบอรหรือว่าหางซ่อมป,ปิงระดับรูๆเลยก็มีนะทุกคนเนี่ยต้นนี้ก็เป็นใบใหม่ติดไปแล้วเนาะทาเบิ้งกันทุกคนนี่คือต้นจานนะต้นจาน เดี๋ยวอีกบัวเฮงค่นจะออกดอกให้ทุกคนได้เห็นกันนะซึ่งว่าดอกกานเนี่ยจะมีลักษณะที่เ,เป็นไข่ๆสบนกนะทุกคนแต่ว่าดแดงแดงสุดยอดห่างในบัวธรรมดานะเปลี่ยนไปร้ายทุกคนนั่นแหละหลายๆคนก็นสิวบ่าบัสตีอ้วยนุน่นนี่นนเนาะ ขันคนได้เป็นผ่านมาแถวนี้ทุกเมือนะจะสังเกตเห็นเดียว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมันบริอยูแบบว่าเออแบบนี้จะไรจะไร่นะทุกคนการยังเซนคือเกาะกลางนี่เพิ่นกระพึงมาลงต้นใหม่มาปลูกต้นใหม่ให้มันมีผู้มีถั์ทีมันสวยงามมากขึ้นนะทุกคนเอาละสำรักที่นี่ประทดีกับที่ข้อตัลาที่ล้วหนอนทุกตอนฟากคนไหลคนแช่คนที่ตามนะทุกคน ก็เป็นอีกพี่ๆนึงที่พอ่อเสที่อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิงกันเนาะโอเคไปละบ๊ายบาย